ผิดกฎจราจรก็จะมีใบสั่งต้องเสียค่าปรับใช่ไหมครับ แต่นี่เป็นข่าวใหญ่คุณผู้ชมครับ เพราะว่ามีคนไปร้องศาลปกครองกลางครับ ผู้ถูกฟ้องร้องเนี่ยก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ถูกร้องที่
ค่ะ
1 ผู้ถูกร้องที่ 2 คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ เนื่องจากการออกใบสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วที่สุดแล้วคุณผู้ชมครับศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาออกมา ให้เพิกถอนประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องการจ่ายค่าปรับ มีผลย้อนหลังตั้งแต่วันประกาศใช้เมื่อปี 2563 เลยครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าถ้าเกิดเราทำผิดกฎจราจรมีใบสั่งมา ไม่ต้องจ่ายค่าปรับแล้วหรือครับ
เอาแล้วที่จ่ายไปแล้วก่อนหน้านี้
จะเอาคืนได้หรือไม่ นี่เป็นคำถามตัวโตๆคุณผู้ชมครับ คือตั้งต้นแบบนี้มีคนฟ้องร้องคุณผู้ชมครับ ชื่อนางสุภาโชติงามครับ ไปร้องผู้ถูกร้องที่ 1 อย่างที่บอกไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้ถูกร้องที่ 2 คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ หลักๆ 3 ข้อด้วยกันที่ไปร้องศาลปกครองกลางคือ 1 ออกกฎขัดหลักนิติธรรม ไม่เปิดโอกาสให้โต้แย้งคัดค้านเรื่องใบสั่งนี่แหละครับคุณผู้ชม 2. หลักการชำระภาษีรถเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวรถ แต่การกระทำผิดกฎจราจรเป็นเรื่องส่วนบุคคล การนำสองเรื่องมาเชื่อมโยงกันจึงไม่ถูกต้องครับ เป็นการบังคับทางอ้อมให้เจ้าของรถต้องยินยอมชำระค่าปรับ ดังนั้นประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร และประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพรบจราจรทางบก เป็นกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลคุณผู้ชม และล่าสุดศาลปกครองกลางวินิจฉัยออกมาใน 2 ประเด็นสำคัญตรงนี้ฮะตั้งใจฟังให้ดีคุณผู้ชม ประเด็นที่ 1 คือมาตรา 29 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กล่าวคือผู้ที่กระทำผิด ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดดังนั้น ใบสั่งที่ได้มาจากตำรวจเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้โต้แย้ง ประกาศนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ครับกำหนดค่าปรับไว้ล่วงหน้าเป็นอัตราที่คงที่แน่นอนตายตัว โดยเจ้าพนักงานจราจรไม่อาจใช้ดุลพินิจเปรียบเทียบปรับให้เหมาะสมและเป็นธรรม ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายที่กำหนดให้มีอำนาจดุลพินิจในการที่จะเปรียบเทียบปรับประชาชนได้ แต่กรณีนี้ประกาศตัวเลขค่าปรับตายตัวชัดเจน ไม่ได้ให้อำนาจเจ้าพนักงานในการใช้ดุลพินิจเปรียบเทียบปรับ
คือสมมุติว่ากำหนดไว้ 500 บาท คือโทษหนักโทษเบาอะไรก็แล้วแต่ คือไม่รู้แหละ 500 บาทตายตัว
ตายตัวแบบนี้ไม่ได้ จึงเป็นกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ ดังนั้นศาลปกครองกลางพิพากษาเพิกถอนประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร พุทธศักราช 2563 และประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 และพุทธศักราช 2563 ให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ออกประกาศนี้ครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อเราเลยฮะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์คดีนี้ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ครับ
ทีนี้ตั้งแต่ปี 63คุณผู้ชมคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีใบสั่งที่ส่งตรงไปถึงบ้านเนี่ยคือออกไปเนี่ยคือเยอะมากทั้งสิ้นประมาณ15ล้านกว่าใบนะคะแต่มีคนจ่ายค่าปรับเนี่ยผ่านทางไปรษณีย์12ล้านใบคิดเป็น 92% คือทีนี้บางคนบอกอ้าวแล้วฉันจ่ายไปแล้วแล้วยังไงต่อล่ะฉันจะได้เงินคืนไหม
เรื่องนี้มีเสียงไหมฮะมีนักข่าวเราไปสัมภาษณ์ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรไปฟังเสียงกันครับ
แต่ว่า
คำสั่งเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยมันเป็นคำพิพากษา ของศาลชั้นต้น
ค่ะ
เนาะถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นศาลชั้นต้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีความเห็นแย้งของตุลาการศาลปกครอง อีก
ค่ะ
มีบางท่านเห็นแย้งนะ
อืม
ที่ท่านเป็นเสียงหัวน้อยท่านเห็นความเห็นแย้งอยู่ด้านล่างเลยเห็นไหม ถ้าดูจากคำพิพากษาที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยนะครับมันจะมีโอเคศาลชั้นต้นยกฟ้องจริงด้วยเสียงข้างมากแต่เสียงข้างน้อยเนี่ยท่านทำความเห็นแย้งไว้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
คำพิพากษาส่วนนี้ก็จะต้องส่งไปที่ ศาลปกครองสูงสุดอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมครับนะเมื่อมีคำพิพากษาศาลปกครองกลางมานะแต่หลังจากนี้อย่างที่บอกไปว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์คดีนี้ต่อศาลปกครองสูงสุดได้และจับตาดูวันนี้นะครับว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรโฆษกจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราติดตามดูนะครับเพราะว่าคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะ